สวัสดีครับ พบกับ พ่อควานนะครับ ผมพาไปดูน้องมิ้นนะครับ มากับอาจารย์นะครับ ก็น้องเข้าเรียนได้11วันแล้วนะครับนี่11วันที่น้องมาอยู่โรงเรียน เราจะถามอาจารย์นะครับว่าน้องได้เรียนอะไรมั่งนะครับแม่ๆก็ เดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์นะครับผม ตอนนี้ก็เอาขนมนะครับ ขนมแท่งจากคุณแม่เที่ยงนะครับ มาให้กับน้องมิ้นได้ทาน
ยาพริกกินคือบ่กินละ เอาปากเลย เอาปาก เออ ไปกินขนมแล้ว มา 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 วันนี้สวยแล้ววันนี้สวยแล้ว
ดู ดีสวยเลยสวยก่อนเร็ว
วันนี้สวยแล้ววันนี้สวยแล้ว
สวัสดีหน่อย
เออ
เออ
เอามาผูกให้มันชิน
เนียนผูกข้างนอกให้มันชินมันนี่
ชินก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ กินหญ้าพริกธรรมชาติมาถอย ถอย ถอยแล้วถอย ถอยมา มา มา ตรงนี้ว่าจะใส่แยงฮะมา มาถอย วันนี้แล้ววันนี้สวยแล้ววันนี้ สวยยัง เออ
ตอนนี้เป็นยังไงมั่งครับอาจารย์
ดีขึ้นนะครับเอาไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆเดินเข้าหมู่บ้านอะไรบ่ตื่นแล้วไหมเนาะ
การ เดินตามหมู่บ้านอะไรไม่กลัวรถเรือหรอก เขาได้สบาย
แต่ชอบเล่นดินเนาะ
เล่นดิน นี่ยาพริกสวยๆยังไม่กินเลยนี่
เห็นมาจังสี่แล้วมันคุ้นเคยมาอยู่ใกล้ๆ อยู่พุ่นมันอยู่แต่น้ำอันนี้นะ
อยู่แต่น้ำโลกมันอยู่แต่ยาง
อยู่น้ำลงสร้างแล้วมันอันนี้ บ่ได้ออกมามึงเผชิญโลกภายนอก
หญ้าสวยๆเท่านั้นแหละหญ้านี่ หญ้าพริกธรรมชาติ อ้าว นี่ผูกแต่หม่องใดก็ได้ตลอดเลย หญ้ามันเยอะแถวนี้ครับ หญ้าเพชร
เจ้าของเขาบ่ว่าดอกว่าเล่นกระเท
ไม่มีใครว่าหรอกแถวนี้ คนแถวบ้านบอนนี่คนดี
ตัวนี้ก็
ไม่เหมือนบ้านหมู่บ้านช้างแถวบ้านตะกลางนี่ไม่ได้ แถวนี้มันไม่มีปัญหาเลย
แต่ว่าลกหางบ่เดี๋ยวนี้
มันก็บ่ลกนะ มันก็
ติ แต่มันชอบยืนจังซี่เนาะ
เป็นนิสัยนะ
ติดนิสัย แต่ก่อนบ่ยืนเลย แต่เดี๋ยวนี้มาคือชอบยืนตั้งแต่ลกหางนี่แหละ
กินแล้วละ กินอ่ะ
บ่ทันแห้ง บ่ทันหิวแล้วมั้ง กินแล้ว
ยังสงสัย เคยออกป่าเนาะ ยังสงสัยคือคนน่ะ
เออ เดี๋ยวก็ชินดอกเนาะ
มันชินเอง กระดิกคอบ่ได้ดอก
ติ
ที่ทั้งคอนี่เอาหัวตบ มือตบนี่ ยืนปึ๊กเลย
ติ โซ่เจ้าดีตัวนี้
ครับ
โอ้ หลายปานใดนี่
ฮะ
โซ่นี่ เขาขายโลละเท่าใดนี่
บ่ นี่โซ่ผมเอามาจากยะลา
โอ้
สั่งหลักใหม่
คืออยู่นี่เนาะ
ตรงนี้เหนียว
เหนียวดีอยู่
เอาไว้ซื้อโซ่ซื้อสุรินทร์นี่
อยู่ไส
จะถึงจะไปซื้อเด้อ
สตึกมันเป็นหยัง มันอ่อน
บ่ซื้อดอก ซื้ออยู่ไอ้หม่องตรงไอ้ที่แยกวัดบัว หม่องไอ้ตึกไอ้ซ้ำนั่นน่ะ ตรงข้ามกับไอ้สุรินทร์พลาซ่านี่
เออ
มันออกน้ำพุ
อย่ามาหยัง เออ เออ
ตอนนี้คือทับง่ายบ่โทษ
ฮะ
คือทับง่ายว่ะ
ติ ขอบคุณนะครับ คุณแม่ครับผม ก็สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับผม ขอบคุณคุณแม่มากๆ นะครับผม